วันนี้ลองหลายโค้งมากโค้งซ้ายโค้งขวาขึ้นลงเขาผมว่าเฮ้ยมันเก็บอาการดีมากเลยนะ โอ้มันสปอร์ตสนุกมากเลยครับตามเท้าเลย ผมถือว่าเป็น All New Camry ที่แปลกใหม่สำหรับผมแล้วก็เปิดมิติใหม่มันเป็น Camry ที่ขับสนุกอะ มันเป็น language ใหม่ของ Toyota มันจะฉีกแนว Camry ที่ผ่านมาทุก generation โดยสิ้นเชิง ครับผมบอมชลักนะฮะจากเพจ Car GURU Thailand โดยเว็บไซต์เช็คราคา .com นะฮะนี่คือ All New Toyota Camry HEV ใหม่นะฮะวันนี้มีการทดสอบกันนะครับขับจากจังหวัดกระบี่นะฮะมาที่ภูเก็ตระยะทางรวม 270 กิโลเมตรจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะฮะหลังจากขับมาแล้วเนี่ยอัตราสิ้นเปลืองเรื่องของสมรรถนะเรื่องของความสะดวกสบายเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังครับ เกาะไปแล้วก็ตามมือดีนะผมว่าพวงมาลัยความแม่นยำอะไรมันแต่120ผมได้ยินเสียงลมนะมีเสียงยางกับพื้นผิว ยางมะตอย บ้าง โอ้มันสปอร์ตสนุกมากเลยครับตามเท้าเลยเหมือนรถ EV เลยล่ะ รถเข้าโค้งไม่มีอาการเลยนะผมว่านะ
นิ่ง
นิ่ง
สั่งได้ว่าจะ step ไหน
ใช่ รถไม่ roll อาการตัวถังก็นิ่ง ไม่ roll เลยดูแล้วแบบปกติถ้าเป็นรถเนี่ยเห็นเมื่อกี้ความเร็วขนาดเมื่อกี้เนี่ยถ้าเป็นรถ segment อื่นอาจจะแบบ กระดึกกระดึกกระดึกโค้งไม่น้อย
ความรู้สึกว่าถ้าเป็นของเดิมอ่ะอย่างน้อยก็มีอาการท้ายทิ้งนิดนึงแต่นี่ท้ายมันทิ้งมันไม่ทิ้งอ่ะมันจะ
มันดึงไปหมดทั้งคัน
ดึงไปหมดทั้งคัน
ดึงไปหมดทั้งคันนะอาการนี้ทำให้รู้สึกว่าท้ายมันกระฉับกระเฉงตามมาด้วย
อืม
ผมว่ามันขับสนุกกว่าเดิม
อ่า
แต่ทุกการเปลี่ยนแปลงทุกเจนนะครับมันต้องดีกว่าเดิมครับอันนี้เป็นเรื่องธรรมดา ไอ้ส่วนเรื่อง ดีไซน์ชอบไม่ชอบไอ้นู่นนี่นั่นเนี่ยจุด minor เล็กๆเนี่ยมันขึ้นกับ taste ของคน นะเรื่องดีไซน์มันขึ้นกับ taste feel นั่งเนี่ยนะครับไม่รู้สึกว่ามันเป็นแคมรี่แต่มันก็เป็นแคมรี่เลย แต่ด้วยมิติต่างๆเนี่ย เอาว่าตามตรงนะในฐานะที่เป็นคนใช้โตโยต้าผมว่ามันมิติไซส์มันแทบไม่ต่างกับ
อ่า
Altis
ความรู้สึกพอนั่งมารู้สึกว่ามันแชร์กับ
รุ่นเก่าเท่าไหร่
Altis มากไปหน่อยใช่ไหมมันมีความรู้สึกว่าเหมือน
ใช่ space มันไม่ได้โล่งโอ่งโถงเหมือนแคมรี่ในอดีตนี่นึก
อ่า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 
feel ออกไม่เหมือนแคมรี่ในอดีตที่มันดูแบบโอ้มันนั่งแบบเป็น โอ่งโถงอ่ะมันดูแบบกว้างเลยมันก็ไม่ได้แคบนะแต่ผมรู้สึกว่ามันแบบ cockpit มันสปอร์ตมากขึ้นมันผ
อืมมันกระชับตัวมากขึ้นไปหน่อย
ิดความเป็นแคมรี่แบบที่คุ้นๆในอดีตเนี่ย
อืม
แล้วมันก็ให้รู้สึกว่ามันสปอร์ตเหมือนโคโรล่าอัลติสอะไรประมาณนั้นไปเลยแบบ เนี่ยดูจากตำแหน่งไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งคนขับหรือว่าตำแหน่งคนนั่งผู้โดยสารด้านข้างเนี่ยผมนั่งในหัวเข่าก็ยังชนแนวคอนโซลหน้านะความ
อืม
luxury มันไม่ใช่ luxury แบบ รถ luxury อ่ะ
อืม
มันเป็นรถแบบสปอร์ต มันเป็นรถแบบซีดานที่ดูแบบ สปอร์ตบวก luxury นิดๆคือดีไซน์ก็ผ่านการคิดมาแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นผมเชื่อว่า เขาคงมองกลุ่ม gen คนอีกกลุ่มแล้วมันไม่ใช่กลุ่มแบบเดิมๆเราอาจจะแก่ไป
อืม
Gen X ก็อาจจะแก่ไปมาดูแล้วคือถ้าเกิดคุณไม่ได้ตามเทรนตามอะไรผมก็จะรู้สึกว่ามันโอ้มันทันสมัยมันดูลายเส้นมันอะไรมันผิดจากน้ำตานะแต่ Gen
มันไม่ว้าวอ่ะ
Y Gen อะไรเขาอาจจะแบบที่เขา35 up อะไรพวกนี้เขาอาจจะโอเคกับลายเส้นพวกนี้นะ
อืม
บางทีเราก็ต้องยอมรับ ความคิดตัวเองที่มันอาจจะติดอยู่กับ อะไรเดิมๆนะ ถูกครับ
<chuckles>
เหมือนหลายๆแบรนด์ที่ product ใหม่ๆออกมาแล้วเนี่ยมันเริ่มเปลี่ยน concept การออกแบบแล้วคนรุ่นเก่าไปมองทำอะไรเนี่ยแต่ผมมานั่งคิดนิดนึงว่าอ๋อ มันถึงเวลาที่เขาไม่ได้มองคน gen นี้แล้วเขามอง
อืม
gen หนึ่งที่จะก้าวแล้วมีอายุแล้วที่จะเป็นคนที่ซื้อ
อืม
เป็น buyer ของ gen นั้น
อืม
เรามันอาจจะเป็นแค่คนนั่งลูกหลานขับให้นั่งพาพ่อไปเที่ยว <laughs> อะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยอาจจะเป็นแบบอ๋อ มันต่างจากความเดิมๆนั้นก็ ไม่แปลกไม่แปลก ผมก็ยอมรับนะ แต่มันก็ไม่ได้อะไรนะมันก็โอเคอ่ะมันก็เป็นไปตามเทรนด์รถมันก็ต้องเปลี่ยนแนวดีไซน์ไปตามเทรนด์อยู่แล้วสรุปแล้วนะครับจากที่สัมผัสมาในวันนี้100
เอ๊ะ อืม
กิโลแล้วเป็นรถที่เงียบนั่งสบายแต่ว่าความเงียบภายในห้องโดยสารเนี่ยมันมีเสียงลมด้านข้างตรงกระจกมองข้างทั้งซ้ายทั้งขวาเนี่ยให้ได้ยิน ที่ความเร็วประมาณเนี่ย100ก็จะเริ่มได้ยินแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่ ถ้าเปิดเพลงก็คงไม่อะไรนะแต่พอเราไม่ได้เปิดเพลงก็จะได้ยินเสียงอะไรที่มันแบบผิดปกติธรรมดา
น่าจะเหมาะสำหรับคนที่ขับรถเอง อาจจะรู้สึก
คนครับ
happy มากขึ้นจาก
ใช่ใช่ใช่เหมาะกับคนขับรถเองเพราะว่ามันเป็นรถที่ขับเองแล้วสนุก
อ่า
สนุกอยู่ไม่ใช่เรื่องน่าเบื่อเป็นแคมรี่ที่ขับแล้ว
ไม่แก่อะ ไม่แก่
รู้สึกว่ามันสนุกกับการขับรถ โดยรวมแล้วเนี่ยเรื่องของสมรรถนะเนี่ยไม่มีอะไรให้สงสัยชอบและประทับใจมาก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการออกตัว เรื่องของการเข้าโค้งที่ความเร็วนะครับอาการของตัวรถเนี่ยเวลาโยนเข้าโค้งไปแล้วเนี่ยโอ้โหมันไปทั้งคันเข้าโค้งไปได้แบบเนียนๆรุ่นนี้ generation ที่ 9 ของ Camry ขับสนุกครับเป็นรถซีดานที่บอกเลยว่าเฮ้ยพอมันขับเองแล้วมันไม่ใช่เอาสบายแบบง่วงนอนนะคือมันสนุกไปกับการขับรถได้ อาจจะสลับขับกับพี่สื่อมวลชนด้วยกันนะครับไม่ได้เต็ม272ก็คือได้ลองทั้งนั่งทั้งเบาะหลัง นะฮะเบาะข้างนั่งทุกตำแหน่งแล้วอย่างนี้ดีกว่าเบาะหลังปรับเอนได้สบายมากเป็นเรื่องที่แบบชอบมากๆแต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเป็น Camry ใหม่พอได้มาขับแล้วโอ้โหมันแทบไม่อยากไปนั่งอยากขับตลอดนะฮะโหมดต่างๆโดยเฉพาะโหมดสปอร์ตเนี่ยบอกเลยว่าสนุกมากนะฮะตอบสนองได้ว่าเอาแค่โหมดธรรมดาก็สนุกแล้วไม่ต้องถึงกับโหมดสปอร์ตนะฮะแล้วที่ขับมาเนี่ยลองเล่น3โหมด Eco Sport แล้วก็ธรรมดาเนี่ยอัตราสิ้นเปลืองนะครับได้ 19.4 กิโลเมตรต่อลิตรสำหรับเครื่องยนต์ Atkinson 2.5 ที่ปรับปรุงใหม่ไม่ว่าจะเป็นหัวฉีดหรือว่าระบบเกียร์ torque converter ต่างๆนะฮะรวมไปถึงตัวจ่ายไฟด้วยนะฮะไฮบริดก็ใหม่ใช้ลิเธียมไอออนใหม่โอ้โหจริงๆมันเป็น all new คือ รายละเอียด detail อะถ้าจะบอกว่ามีอะไรใหม่บ้างเนี่ยมันยาวมากๆเอาเป็นว่าได้ consumption 19.4 ผมถือว่าดีมากๆสำหรับเครื่องยนต์ 2.5 ลิตร บวกกับระบบไฮบริด ถือว่าโอเค แล้วตัวถังขนาดนี้นะฮะได้ consumption ขนาดนี้ แต่ดีไซน์ภายในเนี่ยพอเข้ามามีเวลาอยู่กับการขับจริงๆ ไม่เหมือนวัน preview นะฮะก็ได้เห็นรายละเอียดหลายอย่างที่อาจจะชอบบ้างไม่ชอบบ้างนะฮะคือด้านหลังเนี่ยไล่จากด้านหลังก่อนช่องแอร์อะไรเงี้ยผมรู้สึกว่ามันน่าจะไปได้หรูหรากว่านี้นะส่วนตัวเนี่ยอุตส่าห์มีแบบที่เท้าแขนระบบ touch แล้ว แต่ช่องแอร์ดูกรอบมันยังธรรมดาไปอะในความคิดส่วนตัวผมนะ ขยับมาด้านหน้าช่องแอร์ที่ผมด้านหน้าที่ผมเคยมองว่าเอ๊ะมันเล็กหรือเปล่า จริงๆ มันไม่เล็กมันขนาดปกติโดนหลอกด้วยกรอบโครเมียม คือกรอบโครมเนี่ยเขาล้อมรอบสัญญาณไฟฉุกเฉิน จริง ๆ แล้วก็คือช่องแอร์มันเต็มเขาก็เหมือนเป็นหน้ากากแค่คาดตาแค่ครึ่งหนึ่งอะออกได้ปกติโดนหลอกวันแรกนึกว่าช่องแอร์เล็กจริงๆไม่เล็กธรรมดา นะครับตำแหน่งต่างๆ ใช้งานง่ายเอื้อมมือไปเนี่ยแล้วก็ cockpit เนี่ย ผู้โดยสารตอนหน้าเนี่ยด้านข้างเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าโดนแยกออกไปต่างหากเพราะว่าเขามีที่กันมันทำให้รู้สึกว่ามันเป็น cockpit ที่ดูแล้วสปอร์ตมากขึ้น เพราะฉะนั้นก็เลยเปลี่ยนอารมณ์ทุกอย่างแบบแคมรี่เดิมๆนะฮะพวงมาลัย แน่นกระชับนะฮะปุ่มต่างๆกดง่าย แล้วก็ด้านล่างก็แปลกๆเหมือนกันนะฮะแต่ผมว่าดีไซน์เขาอาจจะไม่รู้ว่าคิดยังไง เราก็เดาใจไม่ถูกนะฮะแต่โดยรวมก็โอเคนะผมจริงๆผมชอบพวงมาลัยแบบท้ายตัดมากกว่า มันน่าจะขับได้สนุกกว่านี้นะฮะผมว่าใครที่มองหารถซีดานขนาดนี้อยู่นะฮะ ผมแนะนำอย่างนี้สมรรถนะโอเค ในมุมส่วนตัวที่ test รถมาหลากหลายแล้วนะฮะถือว่าตอนนี้เป็น segment เป็นความโดดเด่นของ segment นี้ ที่ครบเครื่องในเรื่องของความประหยัดสมรรถนะ แล้วก็ความสนุก ที่เหลือไปลองคันจริงรถ demo ได้ที่ตัวแทนจำหน่าย เพราะว่าใช้โตโยต้าผมว่า dealer ใกล้บ้านเนี่ยคุณนึกออกอยู่แล้วว่ามันอยู่ที่ไหนกันบ้างนะครับไปลองขับคันจริงดูนะฮะแล้วคุณจะติดใจเหมือนผมขอบคุณครับ